มาเด้อจ้า ผู้ใดบ่ได้กินข้าวเช้าเช้านี้ มายำหมูยอ ใส่หูหมูจ้ะ แซ่บๆ อันนี้รวนให้มันสุกแล้วเด้อจ้ะ หูหมู แล้วก็หมูยอ เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ มาแล้ว รวบรัดตัดตอนให้มันเร็วๆ หอมหอม แค่น้ำจิ้มก็น้ำลายไหลสะดุดเลยจ้ะ แล้วก็หั่นมะเขือเทศ ผู้ใดอยากหั่นยาวๆ ก็หั่นยาวๆ หรือหั่นน้อยๆ พอดีคำ แต่ว่าที่จะแซ่บก็คือยาวๆ พอดีคำ แซ่บไผแซ่บมันเด้อจ้า อันนี้ผักที่มีนะคะ ที่ใส่นะคะ มีขึ้นฉ่าย ต้นหอมนะคะ ดับกลิ่นคาวนะคะ คุณเพื่อนๆ แล้วก็ทรงค่ะ ทรงให้มันเข้ากัน จะแซ่บบ่ ไผบ่ได้กินข้าวมาเด้อจ้า ทางนี้ ทางนี้ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ แซ่บๆ กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยอร่อยค่ะคุณเพื่อน ยำหูหมู ยำหูหมูใส่หมูยอ อร่อยอร่อยนะคะ หอมหอม นี่ เช้านี้กินข้าวหรือยังคะ สักจานไหม เดี๋ยวให้จะชิมให้ดูนะ เรากินหมูก่อนนะคะ ใส่มะเขือเทศด้วยนิดนึง รสชาติจัดจ้าน อร่อย มา มา ทานด้วยกัน